ช่องผมโดนแฮ็กครับทุกคนฮะและนี่คือช่องใหม่ของผมเองทุกคนชื่อว่า MINWA Channel นะฮะวันนี้ผมจะมาเล่าเหตุการณ์นะฮะผมช่วงที่ผมโดนแฮ็กไปนะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วผมแก้ไขยังไงบ้างทุกคนนะฮะก็คือว่านะครับเมื่อวันที่ประมาณ 18 เมษายนนะครับตี 2ผมโดนแฮ็กช่องนะฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้ทุกคนว่าช่องผมโดนแฮ็กนะครับน้องๆทีมงานมาตอนเช้าเนี่ยก็จะเข้าไปเช็คหลังบ้านว่าแบบเอ้ยเป็นไงบ้างนะครับคนตามเพิ่มไหมอะไรอย่างงี้สุดท้ายแล้วนะฮะเข้าไปเข้าไม่ได้น้องก็คิดว่าผมจะเปลี่ยนเมลใหม่เปลี่ยนรหัสใหม่เข้าไม่ได้ผมก็ลงมาเสร็จปั๊บผมก็ถามน้องว่าเป็นไงบ้างเช็คหรือยังน้องบอกว่าเอ้าพี่เปลี่ยนเมลไม่ใช่หรออะไรเงี้ยผมก็ฮะผมก็ไม่ได้เปลี่ยนทุกคนทีนี้ผมก็เลยลองเข้าดูประมาณ 5-6 รอบเข้าไม่ได้ทุกคนนะผมก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรผมคิดว่าเอ้ยรหัสผิดหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างงี้ผมก็รอไปอีกทีนี้มันก็ยังแก้ไม่ได้ทุกคนนะเพราะว่าระบบนะครับเขาขึ้นมาว่าคุณรหัสซ้ำมากเกินไปให้รอประมาณชั่วโมงหนึ่งผมก็รอทำอย่างเงี้ยทุกคนทั้งวันไม่ได้ครับทุกคนนะผมก็ยังไม่ได้เอะใจอีกว่าเอ้ยแฮกเปล่าวะสุดท้ายแล้วนะครับเมื่อเวลามันผ่านไปแล้ว1วันช่องผมเกิดมีคลิปแปลกๆลงทุกคนประมาณ4คลิปชัดเลยอันนี้คือเหตุผลเลยที่ผมรู้ว่าช่องผมนะโดนแฮกไปทุกคนนะถ้าช่องอื่นดูอยู่นะหรือว่าช่องเนี่ยแบบกำลังสร้างแบบผมตอนนี้นะฮะถ้าช่องคุณแบบว่าเข้าไม่ได้แล้วมีคลิปอื่นลงชัดแล้วครับผมว่าคุณโดนแฮกนะฮะซึ่งผมก็วิเคราะห์กับทีมงานว่าที่โดนแฮกเนี่ยอาจจะเป็นคนต่างชาติแฮกไปนะฮะเพราะว่าคลิปหรือว่าคอมเมนต์ที่เขาลงไปเนี่ยมันเป็นต่างชาติหมดเลยทุกคนนะทีนี้ผมก็ทำการส่งเรื่องไปทางทีมนะฮะ YouTube นะฮะแล้วก็ทาง Google ทางเมลอะไรเงี้ยเขาก็ตอบกลับมาทีนี้ผมจะบอกให้ทุกคนนะฮะว่าผมคุยกับเขาเนี่ยใช้เวลาประมาณ5วันทุกคนแต่วันละข้อความตอนเช้าเนี่ยเช้าของบ้านเรานะทักมาหาผมแบบว่าตอนนี้ทีมงานได้ส่งรหัสยืนยันหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็ทำตามเขาเสร็จปั๊บมันไม่ได้ผมก็ตอบกลับอีกว่าเนี่ยมันไม่ได้นะขอลิงก์ใหม่ได้ไหมใช่ทุกคนนะทีนี้เขามาตอบผมอีกทีเนี่ยข้ามวันทุกคนก็คือข้ามวันเลยเว้ยผมก็เหมือนกับว่าคุยกับเขาเนี่ยวันละข้อความทั้งหมดแล้วคุยประมาณ6ข้อความแต่ก็ยังไม่ได้ทุกคนนะเขาก็ส่งรหัสส่งลิงก์ที่แบบว่าที่เรากรอกว่าเราชื่ออะไรทำมากี่นานแค่ไหนแล้วสมัครเมื่อไหร่และช่องเป็นยังไงบ้างอะไรผมก็ตอบทุกอย่างทุกคนนะมีข้อมูลทุกอย่างครบหมดเลยเว้ยทีนี้ส่งไปแล้วก็ยังไม่มีการที่แบบว่าให้รหัสลิงก์ที่แบบว่าเปลี่ยนรหัสไม่มีให้ทุกคนผมก็ทำหมดทุกอย่างแล้วก็ไม่มีให้ทุกคนรู้ไหมฮะว่าช่วงนั้นนะผมรู้สึกว่ามัน down มากแล้วก็ความรู้สึกผมคือเหมือนแบบเรามีแฟนใช่ไหมแล้วแฟนเราแบบนอกใจอะอย่างนั้นเลยเว้ยแม่งแบบแม่งดิ่งแบบดิ่ง down มากคือผมก็ตันหมดแล้วเมื่อทำงานผมก็นั่งรอข้อความเขารอรอรออย่างเงี้ยทุกคนสุดท้ายแล้วผมก็เลยตัดสินใจว่าผมต้องหาคนช่วยและหาคนที่แบบเขาน่าจะเป็นกับผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยโพสต์หาทุกคนนะครับในโซเชียลต่างๆเนี้ยมันมีคนทักมาหาผมซึ่งคนนี้เนี่ยผมก็เคยเจอเขานะฮะเขาทักมาผมบอกว่าวินสนใจไหมพี่มีคนแบบว่าเคยโดนแฮกแล้วคนนี้ทำให้ได้เขาอาจจะคิดตังค์นะแพงนะผมก็บอกว่าเท่าไหร่เขาก็พิมพ์มาตอนแรกพิมพ์มาก่อนว่า10,000ผมเห็นแล้วโทรไม่ตอบอยู่ดีพิมพ์อีกประมาณ5 นาทีวินพี่ต่อให้แล้วเหลือ 6,500 เอาไหมผมก็ยังไม่ตอบอีกผมไม่เห็นข้อความที่พิมพ์มาสุดท้ายว่าพี่คุยกับเขาให้แล้วเหลือ 4,000 ถ้าสนใจบอกนะผมก็บอกเขาว่าผมขอเวลาอีกสัก2วันได้ไหมครับเพราะว่าผมกำลังคุยกับเขาอยู่ไงทางทีม YouTube อะพอทีนี้ ผมรู้สึกว่าผมคุยแล้วมันไม่ได้เรื่องแล้วก็เลยตัดสินใจเอาเงินส่วนนี้ไปจ้างเขาทำทุกคนนะซึ่งตอนแรกผมก็ถามเขาว่าเอ้ยเขาจะแบบโกงไหมครับอะไรอย่างงี้เพราะว่าผมก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรให้ดูเลยสุดท้ายแล้วเราด้วยความที่เราแบบจนตอกแล้วเราแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วทุกคนนะผมก็เลยจ้างเขาไปจะโอนเงินไป 4,000 ทีนี้เขาบอกว่าใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย7วันถึงประมาณ14วันก็ประมาณ2อาทิตย์ผมก็รอทุกคนรอ7วันแล้วก็ทักหาเขาว่าเป็นไงบ้างพี่เขาก็ตอบมาว่าเดี๋ยวใกล้แล้วแหละเดี๋ยวรอก่อนนะอะไรเงี้ยผมก็รอผ่านไปได้ประมาณ2อาทิตย์แล้วครบแล้วครบวันแล้วผมลืมบอกไปว่าเขาบอกผมว่าถ้าสมมติว่าเขาทำไม่ได้เนี่ยเขาจะโอนเงินคืนให้ผมทุกคนครับเขาบอกงี้นะทีนี้ผ่านไปแล้วเนี่ยครบแล้วผมก็ทักไปว่าพี่เป็นไงบ้างเขาเริ่มเฟดออกทุกคนหมายถึงว่าเริ่มตอบช้าเริ่มไม่ตอบเริ่มหายเว้ยผมก็เลยเอาแล้วซึ่งคนเนี้ยผมไม่คิดว่าเขาจะทำนะแต่ว่าผมว่าเหมือนว่าเคยเจอได้กันผมก็ไม่คิดว่าเขาจะโกงหรอกมั้งอะไรเงี้ยผมก็รอทีนี้เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวพี่โอนเงินคืนให้นะส่งเลขบัญชีมาที่นั่นใช่ป่ะผมก็ส่งไปเว้ยแล้วก็ผ่านไปประมาณ 2-3 วันก็ไม่ตอบเลยทุกคนไม่อ่านด้วยนะผมก็เลยแบบเอ้าอันนี้โอนคืนหรือยังครับเลยเขาก็ไม่ตอบเลยทุกคนผมคุยอยู่อย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีวันหนึ่งประมาณ 2-3 วันอีกตอบอีกว่าพอดีโทรศัพท์มันพังอะไรกันสักอย่างหนึ่งอะทุกคนนะผมก็เลยทักไปหาเขาอีกช่องทางหนึ่งเขาก็ขอมาอีกขอเลขมาอีกผมก็ให้เขาอีกประมาณ3รอบทุกคนนะฮะแล้วคือประเด็นคือคนที่ทักมาผมเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนทำเองนะเขาบอกว่าเขามีคนรู้จักเว้ยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันคืออะไรวะเนี่ยทุกคนลองคิดภาพตามผมนะว่าทุกคนโดนแฮกช่องนะที่แบบผู้ติดตามมา 60,000 แล้วก็พยายามทำทุกๆอย่างแบบว่าให้มันแบบให้มันดีอะไรกันทุกคนสุดท้ายแล้วโดนแฮกช่องไปแล้วยังมาโดนแบบว่าเงินไม่ได้คืนอีกทุกคนคิดว่าความรู้สึกผมตอนนี้เป็นไงโคตร down แม่งแบบแม่ง down มากทุกคนนะรู้สึกว่าแม่งแบบ ชุดหนึ่งแม่งต้องมาเจออะไรแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าเรามาจริงจังแล้วไงยูทูบแล้วแบบแม่งต้องมาเจออะไรไงทุกคนนะก็คือสุดท้ายตอนนี้ผมยังไม่ได้ช่องคืนแล้วเงินก็ยังไม่ได้จนผมมานั่งคิดว่าผมไม่จมปักแล้วผมก็ไม่อยากอะไรแล้วผมอยากเริ่มใหม่แบบเริ่มใหม่จริงๆแล้วก็แบบว่าจะทำช่องนี้เนี่ยช่องใหม่เนี่ยทุกคนนะให้แบบว่าให้มันดีๆทุกคนเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเริ่มใหม่ไปเลยเพราะว่าช่องนั้นมันก็ทำมานานมากๆแล้วทุกคนนะแล้วทีนี้เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเดือนที่ผ่านมาแล้วปีนี้เนี่ยทุกคนนะผมเจอเรื่องแบบเยอะมากๆมากๆทุกคนนะคือตอนแรกเนี่ยผมมีทีมงานอยู่มีทั้งหมด5คนมีกราฟิก1มีตัดต่อ2มีทีมพ็อปอีก1คนแล้วผมก็ได้เป็น5คนแล้วตอนนี้นะครับทีมงานผมเนี่ยเหลือ4คนเพราะว่าออกไป1คนนะฮะออกไปใช้ชีวิตนะครับนั่นก็คือเนทนะฮะนุ่งเนทของผมนะที่ถ่ายรายการคู่กับอีด้าผมนะฮะเขาก็บอกผมแหละบอกตรงว่าแบบว่าแบบว่าขอลองทำงานอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอยู่กับผมมานานแล้วแล้วมันก็อยู่ต่อแล้วเหมือนกับว่ามันเกิดการที่เรียกว่าอิ่มตัวกับการตัดต่อมากกว่ามันเหมือนกับว่ามันอยู่หน้าคอมทั้งวันอะไรเงี้ยแล้วประเด็นคือมันเป็นคนที่ไม่ชอบคอมอยู่แล้วแล้วผมก็ให้มันตัดต่อไงแล้วทีนี้เหมือนกับว่ามันก็ชอบมันชอบในระยะหนึ่งพอถึงจุดๆนึงแล้วมันรู้สึกว่ามันอิ่มตัวแล้วมันเริ่มแบบเหนื่อยแล้วมันก็เลยขอผมตรงๆว่าเนี่ยขออยากลองเป็นงานบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ยังเหมือนเดิมนะยังคุยได้ยังทักเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ว่าแค่เบรกงานเฉยนะครับก็ตอนนี้เหลือ4คนนะครับเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงปรับเปลี่ยนทุกๆอย่างกันทุกคนนะฮะทีมงานก็ปรับเปลี่ยนไปแล้วช่องไปเปลี่ยนไปนะคนนะผมก็เลยตัดใจว่าผม จะเลิกทำรายการ อีทอาครับทุกคน ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับทุกคนนะเพราะว่าด้วยแรงหลายๆอย่างด้วย ช่องโดนแฮกด้วยเงินที่ได้ไปไม่คืนแล้วก็ เพื่อนทีมงานก็ได้แบ่งงานไปผมก็ตัดสินใจว่าผมจะเลิกทำครับ แต่ผมจะเริ่มรายการใหม่ไงทุกคนนี่ไงผมจะทำช่องนี้ใหม่ทุกคนนะแต่แค่ไม่มีรายการอีทอาเฉยทุกคนนะฮะแต่ว่าก็ยังลง TikTok อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าเราเนี่ยจะปรับเปลี่ยนช่องใหม่นะเราก็จะทำการบอกว่ามีรายการแบบต่างๆนานาแต่อาจจะไม่ใช่เป็นรายการแล้วทุกคนนะผมจะทำแบบหลายๆอย่างนะทุกคนที่ทุกคนขอมาหรือว่า request มาหรือว่าทุกคนกำลังอยากดูนะตอนนั้นผมจะทำทุกอย่างทุกคนนะในช่องนี้นะฮะแค่ไม่มีรายการอีทอาแล้วทุกคนนะเพราะว่าช่องนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นช่องที่แบบว่าทุกคนสามารถดูได้นะเพราะช่องเก่าเนี่ยนะฮะผมมุ่งไปทาง 18 บวกนะทุกคนแต่ว่าช่องนี้เนี่ยผมเปลี่ยนแล้วนะฮะผมจะพามาแบบว่าทุกๆอย่างที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูได้อะไรอย่างนี้ทุกคนนะฮะและเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้มาเจอกันสำหรับคลิปที่ 2 อันนี้คลิปแรกของช่องทุกคนนะคลิปที่2เนี่ยพรุ่งนี้นะติดตามชมได้เลยนะฮะส่งท้าย ESR EP ที่ 50ไม่ตบมือกันหน่อย <laughs> นะฮะส่งท้าย EP ที่ 50 ทุกคนนะฮะผมนะฮะก็บอกเลยว่าคลิปต่อไปเนี่ยนะจะมีแขกรับเชิญนะสุด Exclusive นะฮะผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นทำงานกับออลลี่ทุกคนนะฮะส่งท้าย ER หน่อยทุกคนนะเพราะว่าทำมาถึง 50 EP ทุกคนนะแล้วก็พอแล้วทุกคนนะครับก็สำหรับนะฮะช่องใหม่ช่องนี้นะครับผมใครที่อยากสนใจนะครับเป็นผู้สนับสนุนเรานะฮะสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อให้นะสำหรับใครที่สนใจจะเป็นแบบค่าน้ำมันก็ได้นะจริงๆแล้วถ้าอยากช่วยอะไรเงี้ยหรือว่าใครมีร้านอาหาร หรือว่าใครเปิดอะไรต่างๆนานาให้ผมไปรีวิวอะไรเงี้ยบอกได้ทุกคนนะฮะผมจะใส่เมลติดต่องานไปให้ทุกคนก็ทักมาแล้วกันนะครับผมและเดี๋ยวช่องนี้เนี่ยจะมีคลิปอะไรเนี่ยผมฝากติดตามด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมฝากให้ทุกคนเนี่ยนะฮะกด sub ผมด้วยนะครับให้ถึง 1,000 คนทุกคนนะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ถึง 1,000 คนเนี่ยผมไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ทุกคนนะฮะขอ 1,000 คนนะครับในช่องนี้ถ้าเกิดถึงเร็วเท่าไหร่เนี่ยผมจะได้มีแรงแล้วก็จะได้มีกำลังใจทีมงานผมจะได้แบบว่ามีกำลังใจในการขับเคลื่อนทำคลิปคุณภาพให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมนะครับแล้วต่อไปนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าผมจะจริงจังกับช่องแล้วก็จะเดินต่อไปอย่างไม่สนใจหาทุกคนนะแต่เงิน 4,000 อ่ะผมให้เวลานะถ้าเกิดดูคลิปนี้นะถ้าเกิดว่าเกินเวลานะก็ตามนั้นนะผมให้เวลานะฝากบอกไว้นะใครรู้นะครับ 4,000 นั้นนะเป็นของวันให้ใครนะฮะโอเคนะแล้วเราเจอกันในวันพรุ่งนี้กับคลิป ER EP ปิดรายการ 50 พอดีแล้วเจอกันฝากตามด้วยนะครับกับช่องนี้นะครับ MINWA Channel นะครับผมแล้วก็ช่องทางอื่นนะครับผมข้างบนนะบนช่องเลยผมแปะไว้ให้แล้วนะครับแล้วเจอกันนะครับทุกคนจะสรุปดราม่าโดนแฮกช่องประมาณนี้ไม่ได้คืนนะครับบ๊ายบายไอ้แม่ยัดเจอกัน แน่ช่องเนี้ยบอกเลยโล่เงินอะ
มาแน่
ไม่รู้เหมือนกันแต่โล่ทองอะดิ
มาชัวร์
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะทุกคนต้องช่วยผมเจอกันแล้วทุกคนละไปละ